น้องคิดแล้วว่าเกย์โบว่าเกยไอ้ปุ่นแก้วรอบติดกว่าว่าจับตกกันพี่ปุ่นแก้วเกือบตกเากาาลยครับครับจะไปเพียนเลยครับผมจับติดเพิ่พมมันยาว่าลุยแม่ได้เหรนะอละควรจับตกมันจับติดแล้วพอมึงไม่ต่ว่าพวกใครเดียวอะให้ใจเด็กกลับว่าพ่อปุ่นแก้วเขา พ่อไปุณแก้วก็พาลกก็ร้องก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินเยอะเม็ดกินน้ำกินซันเม็ดกินน้ำเม็ดตัวหกเลยก็กินเม็ดเว้นโลชิ้นไม่ร่ำหนุ่ยไม่อยากกินกูจึงทำกูหวานเวนโลชินไม่ใ่พอปุณแก้วว่าเอ็นกินดีก๋วยเตี๋ยวดีสรงใจโลมาเมืองจีนวะพาลกนี้ไปโผล่วะโผล่โลชิ้นเกออถึงกันมึงกับพอกันกิดว่าจ้าวกูเป็นกับมึงได้กินกันเแต่ตำเนียมก็ยิ่งโผล่โลชิ้นโล บ้าเลยถุกเรียกเลถ้าไม่เราใคยน่าถุกเรียงยเลยไอ้บัดรก้อนซื้อบัดดับบงเมมขึ้นไปเต็มก็บมีมบหูนูน้ดีแกบุญนู้ไ่เทงงก็บบอสเฮ้ยคู่บุรุษของไอ้นแต่งน้าแดงแดงเหมือน,นก,กันคูก็จะว่าโดนรับบงเมมขึ้นโรงหิวกันแล้วบ้านนกันคนเมื่อคนแก้วเป็นคนที่ไม่เข้าใจนี่เลย ไอ้พอไปลาดแต่พอไ่แลกเรื่องไรแล้วแลกเรื่องนั้นจริงกันได้ะพี่เพียกเออฉันได้ยินพี่ปุนแก้วมันเป็นคนโบโบแต่ไม่รู้เรื่องไรเลยค่ะขณะพ่อก็แลกเรื่องนกเขาท่านของมันคู่ก้าวที่ก้าวคุกบางทีครอบรอยนุพอฉันว่าใช้พี่ปุ่นแก้วยังนกเขาดีประเด็นใช้ไม่้มเอาโลกนะเชี่ยว่าจมเรือวังนี้ก็มาก้าวยาดองเด็กค้างบ้านก็ว่นนกเขาไม่กั้นนกเขาไม่คู่ให้กินมากะถือโรคมันให้กินซองแพ็กที่ว่านอนพุ่งเขี้ยวเลย bố lá ra áo anh giao Bận ấy vẫn con đây vẫn con mẹ râu trai coi bao ấy lốc điêu ai coi bao lạc mày coi phải ăn dẹp rồi tay lồm bố cái bữa hay ăn mừng tốt cô mày cho mừng trong tốt mẹ นี่โทษแม่เพื่อแม่เมื่อไงใครมาก้อยยาวไปไมาก้อยหัวยาวว่าจนเปล่าแล้วกูก้อยหัวได้หันจากกูโบแล้วกูได้เปล่ามากินใจมาแข่งใจวันนั้นได้เปล่ามาลบอกเนี้ยเอาทำไรถ้าก,กูโบเวลากูโบแล้วแรงกันเวล,ลากูใช้รัดม่เคยดแรงจะไปปุ่นเข้าทำรู้เลยครับราคาขุดบอ่อทำรู้ก็ขุดบอ่อ thôi mà cõi voia qua chân cút bó coi lại to cút là là non cút là non coi là trinh cút là trinh coi là ôc, mai phá cút lông leo, cho ถึงหนองเบาก็ขึ้นในปุ่นแก้วอยู่แต่คนถึงเจ้าก้องว่าต่อเดียวมดลลกซุกแล้วทุมหลูแก่ทักลายกันนั่นปุ่นแก้วก็โคไปทันที่ในหนองเบาก็เออต่อเดียวเจ้าก้อนพราว่ามดหลกซุกแล้วไอ้ทุมโลแก่สักลายกันถึงนนองเบาก็ปีนทางขึ้นไปโยบนทางเปล่านนองเบาก็วัหลายนี่นะปุ่นแก้วยืนชี้ออกมาล้างเนี่ยลายนั้นปุ่นแก้วว่ดลายนีไอ้หนูว่าลายนีปุ่นแก้วว่าลายนั้น น้องบ้าว่ากูลงแล้วกูไม่รู้ไรได้ผุนแก้วก็ตัดสินใจเอาป้ากับมาบิดพลอกปลับขึ้นปลับต้นปลับป้ลับขึ้นไปตึ้งพับไปตึงทุบใส่รบเพล,ลาว่าไรได้แล้วรูดลงนี่ขึ้นไปแล้วเลยใไม่พิดทเลยแล้วพิดเพื่อกูขึ้นไปพอกบนกว่าหลายรันน,นนู้นโกรันคุนกูเทียร์คนีิตายเนี่ยเนี่ยก็วา่าแล้วกบคบน,บนบ้านคนบ้านป้าไปอาพิ ก็บันทิดบันทิดพาไปอาพน้ำเระกอบมึนเลยนะกูติดเชื้ออยู่มันเฉีอด้่วยแต่ว่าเปียกคำว่าเปียกมีความหมายมึงคิดเลยด่ะกูทำมึงจริงๆเลยพูนแกวือให้เชียกกันจะจริงแล้วไอ้กล้องเปียกๆมันจะก้าวเปรินแต่นี่เปียกแล้วมันดำเลยมึงคิดเลยปัณณีกล้องดี คนที่จืดร้องร้องก,ลก,ลกันมึงคิดเลยมึงช้างเพื่อสีไทย่ะสีขาวมึงเห็นไหมช้างเพื่อเป็นช้างประสินังกันเป็นช้างก็ในล้วงกันสีขาวนี่เป็นสีจักบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์สีขาวอันมึงจําไม่เลยและถึงจะก๋วยก้าวก๋วยเพื่อเอ๋ถึงสีขาวอยู่ในวัดกันไอ้หนู ม่ชีเห็นไม่เยกไม่ชีเพื่อกันบ้ากัน,กนมึงจำไม่จ๊ะปุนแก้วมึงจำกู้ไว้สิ่งหนึ่งว่าไอ้ไรกันแลวแต่กองสีเก่าเข้ามันจะเป็นสีบริสุทธิ์คนที่ได้บวชก้อนมึงเห็นไม่บา้าคนที่จะบวชก็จะแต่งชุดเป็นชาวนาก,ก้อนชาวนาใส่สีไ้อยู่สีข้าาเฮ้พี่ปุนแก้วนี่ฉลาดจริงๆนะครับจดไปบ้างจ้ะ เก่งจริงๆเลยพี่บุญแก้วพี่เปียกไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่พี่เปียกจะฉลาดอย่างนี้โอาตำพุ่ยซะเอ้ยพอเด็กยอให้เราเรายอไดห้หมดล้าวเลยยอแล้วต้องเอาเลยนี่เราจะยอตั้ง,ไ,งไม่ได้นั่นบุญแก้วมึงจำใบทิ้งแต่ว่าทำใจทำไรแล้วบุญแก้เวเออมึงจำใบนะคนเราอวด ยากว่ารู้ก็ว่าแล้วกีรดีว่างันเยียวนกชันดีว่าลงล้างกันห้บปีว่าก้อนคนดีว่าหิ้วเลวดีว่าซื้อไอ้ชาวจำนวนจำนวนมากนักหน้าแลวก็ไอ้เพียกเขาเดีอยวกังก้กังขึ้นไม่รับไม่นอนนนัก็จะประกาศจริงๆเลยพี่ปุ่นแก้วนี่ต้องลุกขึ้นเปิดประตูต้งแต่ ตอนหลวค่ึ้จนสว่างเลยฉันไม่ได้หลับเลยมึงเปิดใจักหน้าว่ากูคีดหลวหลับไปอักกูต้องยกขึ้นไปเอาหนามกูโบยตายออกแล้วว่ากลางค่ำกลางคืนไหว้แม่ควยจักชั้นจะมึงมึงเห็นไหมกูยกขึ้นมาขึ้นไหมอ่ะยกขึ้นใช่แมมกี้ใช่พายหรืมวนไหวเป็ดก้นแบบตกเหลืองจะปอนี่กับกูเด็ด พี่เปียกมีครอบครัวแล้วเครัะมีแล้วครับเพราะมันครอบครัวเพราะมันเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเป็นกยคนทุดท้องพี่น้องมีเบียตังมัดมีอยู่สามคนพี่น้องก็ยิ่งตังเบี๊ยตง,งไดหลัเคยสามคนเพราะมันเคยทุดท้องเพื่อนพี่เปียกที่เป็นเคยทุดท้องครับแต่ว่าโจดีสิ่งหนึ่งนันแมยายห่เพราะมันก็มีลูกสามคนยิ่งแต่ว่าแมยายก็ลองใจหลูวเคย แม่ยายโดดบ่อรัางแม่ยายมึงโดดบ่อรัางเออแม่ยายโดดบ่อรัางมึงเสื่อไหมลงไปพุจชมพุจชมมันถึงลงใจ่หรืเคยวันแรกรู้เคยคนได้ช่วยเหลือแม่ยายมั้งถ้าจริงใจคนผีคนผีก็ก็ลงเคยเคยคนผีเพื่อนเลยมึงวันนั้นเขาเอาใจแม่ยายก็ลงไปช่วยแม่ยายเลยลงไปถึงช่วยแม่ยายขึ้นจากบ่อรักกันแล้วถึงนี่ฝนรดไปถึงบ้านมึงเด้ไหมรุ่งเช้ารถเก่งกันหนึ่งไปแดงเลยมาจอดที่หน้าบ้านดูเคย มันก็เกียนเกียนติดไปเตจจกรถเกียนเออคองวควักแชกเมยาย่พอรุ่งเช้าแล้วมังเช้าไม่กรโดบ่อแล้วหลบเขย,นนดดเค,ยคนที่ซ่องไปช่วยแล้วเพราะมันยายได้รถเก้งย์ถึงกันแล้ว,ถ,ลวถึงพอว่าช่วยไมยาย่มันชัดรุ่งเช้ามันกลับไปถึงกลางคืนนั้นเราไปถึงนอนพอรุ่งเช้าเราไปถึงมันมีรถเก้ปลายแดงอยู่แล้วชอตหน้าเรือนมันถึงเกียนติดไปหน้าจกเหมือนเดิมว่าคล้องควักแชกเมยาย่ พอวันที ute, ่สามโดดบ่อแล้วกูยืนเล่ยสองคนปอตาตายแต่มึงใจมึงไม่ช่วยใจมึงแมวโดนเก่งมึงไม่อยากได้ดอดเก่งอยากได้ไปไหนหรอกพระมีโดดบ่อกูไว้ตายเลยเลยจมลำตายเราดีใจกันแก่ตายสองคนปอตาพอกูลบอกปตึงนอนกลางคืนถึงพอรุ่งเช้ามึงเสือมาเป็นขันลานเลือดจอดหน้าเรือนกูเลยเขียนติดเต็นน่าจอก เขียนว่าเลือกกงควักจากโพตาทกลงโพตากับพระเมยแม่ยายตาอยู่อแล้วโย่เดมันถึงไม่ได้โยดเดมันถุกเลืองกค่นึ่งชิ้แค่ไงเพียนนี่กูเลยแล้วพี่เพียนที่มันเก่งเก่งนะครับพี่เพียกพี่เพียกว่าน้องจะมีแฟนได้หรือยังครับพี่เพียกตอนนี้อายุสิบกปีแล้วสิบปีแล้ว คนเรากันมีรู้มีผัวจำไปสิ่งหนึ่งเลยเพิ่มจะเลาดวงไงน้องพี่เพียรดูหมอได้เดี๋ยวะคะครับเพิ่มเลยแม่นเลยงั้นพี่เพียกดูดวงให้หนูหน่หนอยนะคะเกณฑ์พูดถึงอขยันนงเกิดวันไรโอ้หนูเกิดวันปริกิริยพี่เพียกเกิดวันนัดเดือนไร,รอยู่โอ้เดือนเดือนเกา้า ปีได้อยู่ปีไม,มออ่มีอ่ะเมียใครอ่ะไมียะก้อยบอกเกิดปีเมือ่อ่ะไม่ใช่เมียก้อยแล้วมึงก็การจำวัวดอนถ้ากูมันว่าเมียเพี้ยแล้วกูไม่รูก้กูนานก็แล้วแม,ม่เพี้กูเข้าใจแล้วกูรอจังความไมามึงมึงอดีจัดหลกบ่วงแล้วแต่ว่าชัดใหม่ก่อนไม่ตั้งปลายตอนในหลกตอนเล่นกันกูไม่โอเด้ น้องเกิดวันนัดนะเดือนเก้าปีเมียค่ะให้ปุ่นแก้วยับไปนาที่มึงก้มไปเลยซอยล่ากูเจี่ยวลังมึงประกอบกันดูดวงเออวันนัดเดือนเก้าปีเมียเมียเส้นสองเส้นสองสิบเอ็ดมียเส้นสองสิบเอ็ดทอาชุภาลาม,มา เออลามะคำมาอยากมาคำโยตุงหันนะทาปนตรงนันจะกิ่ทีเดือนเกาซตซงเซตซองหลบจลายเม่จ้ำหลังเล่ากูเมมเกนลังกูลายไม่แล้วเก่าเซตซองเซ็ตซองซองมาหลบนึงซองหลบนึงเลือนนึงเลือนนึอ่อเลื่อนนึงนึงไปหลบซุนหลบไม่ได้สุพ สุภาลามะกรรมวะกรรมโยตงนันและรู uh. ้แล้วครับเปไดนเด็กะคนเกิดวันนัดเดือนเก้าปีมีนเป็นคนที่หมูกวยกว้างอะไรเดคกะหมูกโควยกว้างไม่ถึงอะไรเลยละครพี่เกี้ยวเปียีเปียบโบ้ไงได้ไวครับให้ไวคือแป๊บเดียวเมื่อนกับไฟกินฟาง ทุกตอนไม่ทุกว่าทุกนะไม่ทุกว่าไม่ทุกอะทุกตองแค่เออเนี่ยจึงคนเกิดวันนั้นคนเกิดวันนั้นที่เป็นคนเป็นวันใจอ้อนคนเราชอบเชื่อคนในไงจริงไหมจริงครพ,พ,พ,พี่เอ้าต,ตองแล้อีกเลยค่ะคนเกิดเดือนเกา้าเดือน,กนเก้านะรับเทปเซตว่าเออคนเรานีก้องดีอยู่จีตัว คนเกิดเดือนเก้าเนี่ยคนเกิดเดือนเก้านะเด็กค่ะครับว uh ันเป็นท uh uh ีด uh uh ั่งกันอะไรนะค่ะคนเกิดเดือนเก้าที่วันเป็นทีด totally> ั่งกันลังเป็นทีนอนทุบอะไรทกโต๊ะใช่วันเป็นทีนอนลังเป็นทีนอนหม้อเพลทอะไรเจ้ากัน่ะนอนไหนไม่นอนกับฉันลังนะ มึงเคยนอนวม้มไงใหญ่เล่นะาง่าว่าไม่จัดกูไ่เกี่ยวคนเกิดวันนัดเดือนเก้าพี่เมียนั้นจําไม่ซึ่งหนึ่งเลยว่าไม่มีเพราะมันควันตรงเลยแต่มึงควันตรงกูกองครูแรกควันตรงนี่ไม่ถึงว่ากูคอนเฟิร์มไม่ใช่ควันตรงมนุ้งขกูพูดว่าจะควันตรงกูกองครู เอาดอกกูรอจักรูละคนป่านนู้นละคนกุหลาบักกุกองอัต <te> <men> ุ้งไปคนเกิดเดือนเก้าเออคนเกิดเดือนเก้าปีมียวันฮัตเนี่ยพร้มวันทุงได้เลยว่าถ้าไม่มีไฟก็มีขี้แมงวันทีลับที่ไหนนะคะทีลับตรงไหนอ่ะตรงนั้นตรงไหนวะตรงนั้นตรงไหนนะ หัวตรงนั้นไม่ดูมีไหมไม่เคยดูไปเลยตรงคนไปไปไปเฉยก่อนะมอดตรงให้จัดเจนแล้วถ่ายแล้วมันตรงเว้นเว้นมันถ่ายเองก็ไม่ต้องไปเละกันละก็ขึ้นบากกันเลยกูเละเละเพี้ยเพี้ยเวลาผู้ชายไปจีบผู้หญิงเนี่ยก็จีบยังไงเดี๋ยวคะ นะช่วยบอกหน่อยจีพี่สมบูร์เวลาผู้ชายไปจีบผู้หญิงนี่ก็จีบกันไม่ไงเพื่อบางทีมีคนมาจีบเดือนแล้วแต่เดือนไม่รู้ว่าก็จีบกันยังไงเดือนฟังไม่กอกนะคะพีก็ไม่เคยเคยจียบเลยค่ะตั้งแต่เล็กมาจนยัยเต่านี้แหละหนอปี่ไม่เคยมีเคยมาจีบจริงเด็เค่ะก็พีไม่เคยมีแคว้นก่ะ เรื่องนี้ต้องตามผู้ชายกันผู้ชายกันผู้ชายไปจีบผู้หญิงนี่ก็จีบผือต้องตามผู้ชายกันพี่เพียกพี่เพียกจะจีบน้องหน่อยจีกันจีบมันเป็นรื้อใช่จีบมันเป็นยังไงจีบที่มันหล่นจักเลยจีบนี่นลคะครับมันมันหล่นจัก แต่ว่ายาไอ้หลนตัางแพ่นนั่นตะลนต่างแพ่นตัวเดียวจีนตีเป็นบอล็อกให้นูป้ปยางแล้วอันแมนจีบหลนชักผู้ใจบางคนกันเนี่ยมาจีบผู้ยิ่งันบางคนก็ชอบพอซื้อข้องมาให้ถ้ารัวผู้ยิ่งบจบซิ่งข้องก็หนูไม่อยากได้ถ้าไม่อยากได้ก็ก็ซื้อดอกไม้มาให้ก็อยู่ไม่ยากได้บางคนจีบผู้ยิ่งันก็จะบาดเ่องรองเปลืก มันสุภาษิตโบราณบน่นดัะะง้กล่าวว่ายิ่งอาตัวดังชายกลั้งร้องเพลงวันนี้ยอย่างนั้นเีรอคะถึงจะชอบคนร้องเพลงนี้ก็จะมาจีบกันด้วยกันร้องเพลงโอมาจีบกันร้องเพลงร้องเพลงนี้ก็มีอยู่บ้างแต่จะมีอยู่บ้างเดี๋ยวปีชี้ไม่ได้เพราะปีร้องเพลงกันจนัดลัด พี่แจ้งดีรองเพลงร่องเพลงประกวัดยอดแต่แด็กแม่เสงกคิ้วกูเลยนะมึงอ่นยนอดเฉยๆมึงอันคนรองเพลงไม่เป็นเพาพี่พุ่นแก้วร้องเพลงได้ครับเปลี่ยนเป็นนักร้องมาก่อนนี่เคยดังมันเนออดีตรับเคยทำแป้นแต่แด็กพพี่ปุ่นแก้วนี่เคยเป็นเป็นนักร้องเหรอะคะครับพี่ปุ่นแก้วเป็นนักร้อง โอ้พี่พุ่นแก้วนี่เคยมีเป็นอัลบั้มเป็นกล้องตัวเองครับพี่เคยเมีอแล้วบั้มเป็นกล้องตัวเองชื่อเพลงอะไรเดี่ครับที่ดังที่สุดค่ายควายช่วยแม่ครับยากียอปค่ายควายช่วยแม่มันเพลงไงบนชิดคำซอยไอ้มนชิดคำซอยดังอัลบั้มชุดแรกคือค่ายควายช่วยแม่เด็กก็รู้จักกล้องคูนี่เปียกว่าก็ไงบนชิดว่ากล้องคู เพลงใกล้ใกลช่วยแมนก้องครูว่าก็ให้บนสิว่าก็ครูก้องมึงเพื่อให้บนชิดคกล้ใกล้มันกูคใกล้ใกล้ครูใกล้กุดตัวกันไม่ใช่ยังตัวใหญยใกล้บนชิดนะโอ้พี่ผุ่นแกนี่เคยทำแผ่นครับเคยทำแผ่นครับใจใหญ่กับแล้วปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ใครน้ำพ่อลาจะเปียกอ๋อ ไม่มีแต่จอกได้หรือครูเ่าแล้วกูไม่มีได้ผัวด,ดอกกับเขาพี่บุญแก่ร้องเพลงได้ครับ,าบาแต่ว่ายุดกจนลาหรือเดี๋ยวมันร้องลานล่ะฉันชอบฟังเพลงนู้นไงครับคุณเพียรพี่บุญแกว้วตอนแรีกันฉันเล่นนั่งฉันติดนั่งเรื่องหนึ่งเลยฉันเล่นตัวตัดฉันเล่นทุกวัน,นเลยเพลงได้ไม่แฉบจะนองจอมโอดชอบ ให้ฉันไอ้ปริงปร่ง,ง,น,งน,นู้นเลครับปิงมาติวาเออคือเกี่ยวเกี่ยวกับดันก็ไหนยกคราวเัมือนกันโอ้ยไ,ไ,ไ,ได้ได้ได้บนรักลูกทองนั่นเดิมบุญรักลูกทุ่งไม่ใช่บนรักลูกทองพี่ผมแก้วร้องได้ไหมบุญรักลูกทุง่งร้องได้ครับเพี้ยบบุญรักลูกทุ่งขึ้นไปแล้วก็เพียก มันรักลุกถุงขึ้นดูแล้วก็เหนื่อล่วงทีทีกูจำไม่ได้ตอดขึ้นนี่ตอดปอบบางต้องกูขึ้นจนดำเดียวกูไปโตกนี่มันรักลูกถุงนั้นก็ว่าก็เหมยอมดอกกระตินอ้อเฮมึงแหนื่อยกูบ้างเนี่ยเพื่อกูได้บ่ยิงกับเฝันกูมัางหอมเงยหอมดอก

อขาดืมโอ้ราดเ่งข้าวกลิ่นของขวาเห็ดเม็ดอะไรไม่รู้เห็ดเม็ดอะไมันคมเห็ดตับเต้าเห็นมึงไปบอกไอ้มดมึงบอกไอ้มดเห็ดทีลังของมันตรงเจียนาเอาเอนหนอนนะเห็ดตับเต้า vô đêm cao giá nặng, mong em buông sầu lắng, ban du rim bưng, mong em ได,ได้กันเบน็ด,ไ,บด,ไ,ดได้กันเบ็ดสักกันร้อมเดือนอะไรไม่รู้ไอ้ยอะอย่ะงค่ะได้กันเบ็ดสักกันร้อมเดือนเขาเรียกได้กันเบ็ดสักกันร้อมเยอะแถวเดือนไม่ใช่เยอะเหม่มทุ่งยอะเดือนใครมันจิกกินหรอ อะไรไม่รู้ผียอมแล้วไอ้หวาผีไม่เปิดแล้วท่านทางขับรถขับรถนั่นแค่ดแต่ถ้าว่าย่ังนั่งอันไม่เปิดแล้วนายโยมมันยังรองเพลงเล่นเจ้าทางนั่งอันอย่างจับเพราะผมเคยนั่งมาแล้วเคยเป็นหนังตะลุงเลยครับรับงานจะ้ะเนี่ยจะจะหลุดลุดชิดนั่งโน้นแล้วนี่นั่งอะไรเลยครับลุดชิดนั่งอบจะจะไปแล้ว ลอกเล่นต่ครับพี่บุญแก้วครับไม่ได้คว่างสักบอนทีค่ะพี่บุญแก้วเป็นนั่งเป็นนั่งนี่เป็นไหนนั่งก็ปต่ไปนั่งโบราณนนั่งกรอนเพียนนังกรอนนี่ไม่ดังเลยครับไปนั่งลงนิดเลยลาวทำก้าเดาวตกเลืองจริงมึงจะเพี้ยงไปเลยแล้วพี่บุญแก้วครับไม่ได้คว่างสักบอนทีค่ะได้ครับน้อง lục ô kinh bông hàm đấy ớt râu ớt quá lục ô kinh bông ai liền ô ớt râu ớt đi phí chấp ไอ้พระนุกป่าไอปพระนิับแม่แม่นี่เป็นโลกไปโปเกะปอดิเป็นโลกก็ไอโปเกะแม่เป็นโลกไปโปแล้วถึงโปหันดากับยาฮักคือวันนี้เจ้าไปรอ ร้อนมันสัมพัดตรงน้อยแต่มึงกว้างให้เป็นกลางเลยพี่แอตแม่ก็ย่อยใจว่ากูขับดีแต่เผื่อนั่นอยู่แก่เรือนั่นสัมผัสเปล่นมึงเลยแม่ได้กับปอเออจึงแม่หลกฝ่ายปูแม่หลกฝ่ายยาเอ็มไม่ขับดีด้วยจำพัดเปลี่ยนก็งวดกว้า,วางให้เป็นร้อน,นแหละ เัาดีเราปีนองตังหลยังยิ่งังใจและเจ้มาไอ้ลุงปานะคาเกันังไปนิ่งนิ่งนิบนิงนนิบอ่ะนักเราให้ยยนั่งไปได้เด็กกปนน นั่งมันต้องเข้าไปเป็นกลอนเออไม่ใช่เป็ดนี <c ười> ่ข้าพระคำนี่เออได้ข้ไปเป็นกลอนสวัสดีพี่ละน้องที่มองนั่งเออมึงเล่โหสวัสดีพี่น้องที่มองนั่งกู้ดูมังเล่เออเออไหนนั่งต้องอู้นะโหสวัสดีพี่ละน้องที่มองนั่งเออ พ่มานังก๊กาครแตควัมแล้วปุ่มมานังกบกใคทานวักวาแก่นั่งทุกคนที่ต้นใจกว่าแกนั่งะโกนละที่ตนใจอะอว่านั่งหมากลยไม่มีไรจะมากวกหอนนั่งหมากลยไม่มีไรและว่าจะมากวก นอกจะการลมลมพากผมไม่รู้ชีกว่าไรนอกจกา,ากา่ลมลมพากแล้วผมไม่รู้ชีกว่กาไรตังทรัพย์สินบ้านจองกองไปไหนหัวว่า,าตังทรัพย์สินบ้านจองกองไปไหน Nhân vâng, tao đây khai mét vang đi mai chặt điêu Nhân vâng, tao đây khai mét vang đi mai chặt chặt điêu Lớt ra đăng Nếm cách đăng để mình lộn rửa nhỉ Nhi ở đi đà cô Đi trẻ bớt đà Mẹ bà kể rơn cô cấp đi ูยกพี่เพียกค่ะครับ่าเพื่อวันนี้เดี๋ยี่ขอเวลาไปแต่งตัวสักครู่เดี๋ยวเราจะกกเป็นในป่านะครับพี่เพียกหนือมจลาท่า,านอาจารย์เข้าป่าวันนี้เพื่อไปเก็บผลไม้รากไม้มาถวายท่า,านอาจารย์ดีครับพี่เพียกไปด้วยนะคะครับพี่ไปด้วยตอนเดียวอืมดีแล้วพี่เพียกรอน้องสักครู่นะคะครับจนทำพี่เพียกค่ะค พี่เพียกกีเก้าพากันนี่ยค่ะวันธ์ีก้าว้าพี่เพียกเราไปเก็บสมุนไพรกันนะพี่เพียกเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าสมุนไพรอันหมดถึงควักเราไว้เก็บสมุนไพรมาด้วยครับพี่เพียกรู้จักสมุนไพรขี้ยางนะคะขี้ยางในสมุนไพรกันก็ตามมาดูจักกีดึงในสมุนไพรอันดโอ้รู้จัดก,กับไอ้ไรมันนะครับพี่เพียกรักร้องมันแก่ได้เลยะคะ่ะแก่ได้เป็นเดือน เออชายได้พี่เพียก็พี่ปุ่นแก้วโรจักแซมมุนปล่อยไม่โรจักกับแซมมุนปล่อยเปรเป็นคนโรจักดี้พี่ปุ่นแก้วโรจักแซมมุนปล่อยซมมุนปล่อยเมียอะไรบ้างนะครับพี่แก้วแมมุนปล่อยเนี่ยรับมิกิบราอ้อนก็ไม่ถึงว่าพื่นเฮกิบราเล็กกั่เนื้อฮิบราบมันผื่นเฮกิบราอ้อนมันแก่ไดยเพียกไม่โลดที่มึงกิบราอ้อนวันยังเที่ยงแก่งเลี้ยงกับปลาหนึ่ง biết cơ cao plow kê đấy kê nơi đi lạc lê ah phi tu bận nắn đại gù ta bên nắn bay ra kapi bay mà kapi mừng dù đi bun kéo lê bay lên ừ. แต่มึงอยู่นี่ก็ยู่งะกูไปเร็วเพราะว่าครบชมองนึ้งแล้ว <laughs>